สวัสดีจ้าพี่น้องพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้ากับนุชโก้พาเที่ยวชมสวนเด้อค่ะคลิปนี้เหมือนเดิมเด้อจ้าพาพี่น้องม่าน ยกยอ ยกสะดุ้งเอาปลาซิวค่ะปลาซิวปลาเค็งปลาคอเด้อจ้าตามสายคลองเด้อค่ะพี่น้องห้วยพึ่งเมืองสามอ่างจ้าพี่น้อง มีเอ็นคลองอ้อมอำเภอเลยเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นเมืองสามอ่างแม่จ้า มาค่ะที่นี่นุชจะพาพี่น้องมาลุ้นกับคุณยาย คุณยายนางสะดุ้งซิ่งเด้อค่ะมื้อนี้บ่แม่นสะดุ้งซิ่งค่ะเป็นสะดุ้งตึกปลาซิวจ้ะ ลุ้นนำคุณยายค่ะทีนี้ โอ้ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ยกขึ้นก็ได้ปลาเลยค่ะ อ่าได้แล้วค่ะพี่น้อง
ยกบ่ทันออกบ่
จับขาสะดุ้งซอยอาก่อน ก่อนไทยทำก็มีการขออนุญาตกันเป็นที่เรียบร้อยเด้อจ้าพี่น้อง อานางเพิ่นเป็นน้องสาวของพ่อนุชเองจ้ะ คุณยายนางสะดุ้งซิ่งเห็นบ่ค่ะฝีมือของคุณอาจ้ะ เป็นปลาซิวหางแดงเด้อค่ะขนาดเพิ่นก็มีประมาณเท่านี้ละจ้ะพี่น้อง ขนาดปลา โอ้ ถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆ เอฟซีเพิ่นว่าปลาตัวน้อยให้นุชโก้ถ่ายใกล้ๆไหมค่ะ
ถืออยู่ค่ะบ่มีแต่ตัวน้อย
อืม นี่เพิ่นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านเพิ่นก็แวะถามจ้าว่าได้ปลาบ่
ๆผู้บอกมาจ้ะ
เส้นทางเขาหมู่บ้านหม่องใดก็มีแตะริมคลองเด้อจ้าพี่น้อง
ออกเบิดบ่
อืม นี่ปลาพาพี่น้องเมืองปลาก่อน เต้นดงดงเลยค่ะ
ยายนาง ยายนางมาแล้ว
อืม
ยังรถเล่านั่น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 
เต้นดงดงเลย
ก็บ่แม่น ได้บ่ อ๋อบ่ได้เก็บอยู่จ้า
จ้ะผู้ใดผ่านมาก็ถามยายนางจ้ะ อ่าทางเขาบ้านอันโน้นโน้นยังเกาะ
โนนสมควร
โน้นสมควรเลยเนาะทางพุ่น
ทางเขาทางออกแม่นเบิดเลยบ้านโนนสมควรอย่างเดียว
อืม ทางเขาหมู่บ้าน คลิปก่อนจะเป็นบ้านเหล่าสีแก้วคลิปนี้เป็นบ้านโนนสมควรเด้อจ้าพี่น้องคนละบ้านเด้อพี่น้อง ลุ้นกับคุณอาลุ้นกับคุณอา
โอ้ยออกเบิดแล้วนุช
เดี๋ยวนุชซอยจอบ
เดี๋ยวซอยยกไว้
โอเคโอ
โอ้บ่ทัน้
บ่ทัน เพิ่นไปก่อน นี่สะสมกันไปจ้าเทือเล็กเทือหน่อยเนาะเพราะว่าเป็นปลาหน่อยไหมค่ะ
ปลาน้อยไม่ใช่ปลาสิเอาภาพนี่
แมนโอ้
น้ำสายทางคลองสายคลองนี่
พี่น้องเห็นบ่ค่ะ
ได้เบิดเลยค่ะมือใดเข้าเจ้าใดนั่นคือได้ตลอด
อืม
น้ำน้ำสายคลองนี่ไปทายน้ำไผ่ก็ได้
เป็นไงไง
ขันปลาถือกันถือน้ำกันเบิดขันบ่ถือก็คือบ่ถือ
ถึงน้ำกันเบิด อ่า ฟังทางพุ่นก็วุ่นวุ่นอยู่จ้าพี่น้อง
ให้มันขึ้นเองตามธรรมชาติ
อู้พี่น้องเนี่ย ได้อยู่เด้อได้อยู่เด้อจ้า
มันขึ้นเองมัน
ดงดงดงเลยค่ะ
เขาก็โยกเอาโลดเขาไล่มันแหงบ่เขา
แมน
เขาเทื่อแรกเทื่อเดียวเท่านั้นล่ะมันเขา
ตึกตามธรรมชาติมันเข้าไปต้องหลายกระตื่นอยู่เด้หนีเบิดแหละ
คือนี้ สะดุ้งคันมันจมคันมันจมใช่อยู่มันบ่จมมันพ่วงหลังมันฝานบ่เขา
อืมดังไง ไปตึกทางพุ่นเพิ่นก็มาทางพี่ป่าเนาะ
เขามีสุดท้ายมีทั้งสองทาง
แน่แน่
ทางนั้นก็ขึ้นทางนี้ก็ขึ้นบ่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 
ซ้อมซอยกัน
มันเขาอยู่แต่มันเขาว่ามาลายเห็นพลังงาน
อืม
ออกไป
ต้องจอบเด้อพี่น้องนี่จอบเพิ่นเข้า
ถ้ามันเขางูใหญ่ๆก็จะ
มาเป็นหมู่เลย
กำลังยกของ
อืม ปลาซิวตัวน้อยเลยมองบ่ค่อยเห็นจ้าพี่น้อง อ่ายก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 เออได้อยู่
ตัวน้อย
ตัวเล็กๆอืม
ปลาขาวมุ่นเน่นปลาขาวมุ่นหน่อย มุกเสียบ
ยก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 โอ
ห้างเดียวก็ถือก็ตัวใหญ่เด้
้ อ่า
เป็นตะฝนตกอีกว่ามัน น้ำนี่หน้าพญมีนั่นอึงลึงอยู่
ตกแห้งคักเมื่อคืนเนี่ยว่าแม่นฟ้าสิหัวลงอโลด
บ่ไหล ตกแห้งข้าวเดียว
แม่น
มันตกเห็น โอ้ออกเลย อืม ยกแล้ว
อืม
มีอะไรหรือเปล่า
นี่ เทือเล็กเทือหน่อยผสมกันไปเด้อจ้าสะดุ้งหน่อยค่ะพี่น้อง สะดุ้งหน่อยสะดุ้งปลาซิว ปลาน้ำคลองก็จะมีปลาอย่างในอ่า
นี่บสุปลาละปลาหน้า
อืม ปลาซิว
มันแล้วแต่มันสิขึ้น
ปลาซิวปลาเค็งปลาคอเนาะที่เราเห็นปลาลด ปลาตะเพียนนี่บ่ค่อยบ่ค่อยเห็นเด้อจ้าพี่น้อง
ปลาตะเพียนมันเป็นอยู่คลองใหญ่พูน
แม่นมันอยู่คลองใหญ่ อันนี้ปลาออกจากนา โอ้ ได้ได้ได้อุ้ย ชิดขอบสะดุ้งเลยเด้อค่ะพี่น้องย่านพี่น้องบ่เห็นปลาเพราะว่ามี เอฟ ซี นุดว่านปลาซิวมันตัวน้อยถ่ายไกลๆแน่เพิ่นว่า นุดจัดให้เลยเด้อจ้านี่ชิดขอบสะดุ้งเลยค่ะ อ่าระหว่างรอเฮากะรับชมธรรมชาติตามทุ่งท้องทุ่งนาไปก่อนเด
เขากำลังออกด้อกบอกพี่น้องเพิ่นแน่
อพี่น้อง แน่ เขากำลังออกดอกออกห่วงจ้ะ สีเขียวเต็มหมดเลยค่ะ สาวแพรว้ามาแล้วจ้าผลจ้ากับไอโก้ โอ้พี่น้องเนี่ยตัดตัดภาพมาพี่ตัดภาพมาพี่ก่อนเออ เอาเลยค่ะคุณยาย ปลาซิวหางแดงน่ะ ปลาซิวปลาซิว อ่ะทักทายท่านผู้ชมหน่อยแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อนอ้าวพ่ออยากอายกล้องพี่น้อง
เฮ้ยปวดแล้ว
อืม
หากันเปื้อนนะในถอดอยู่
ให้ เออหาพากันเปื้อนกินโจ๊กเมื่อเช้ายังไม่ถอดอยู่ สวัสดีค่ะทักทายก่อนเด้อสวัสดีจ้าก่อน
ก็น้ำสะดุ้ง
อืม เมื่อกี้ฝนตกค่ะพี่น้องก็เลยให้อาโกพาลูกไปเถียงนาก่อน แพรว่าดูปลาคุณยายแล้ว
ต่อไป
ไม่เข้าไม่เข้าหาลุ้นใหม่ค่ะทีนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
ใจสวด
ฝุ่นฟังบุญมันก็ขึ้นเป็นเส้นคือกัน
ได้ปลาซิวน้อย
มันต้องรัดกันนะแม่
แมน
ต้องตึกรัดกัน
ส่วน
อยู่หมองหันก็มีคนตึกสะดุ้งนั่น
ส่วนนั่น ส่วนคนเมืองมาลัดซอยนี่เด้อ
ฮะ
อืม
คนเมืองยูทูบแหมมาลัดซอยกันเนี่ย
มาค่ะพี่น้อง
รัดปลาบ่
อืม
ลัดตามาฟังหนึ่งนะฟังหนึ่งมันหวานอยู่
ห่วงหวยแพรว่าระวังได้ลูกตกได้ลูก
ลูกให้มันกลุ่มเด้อ
อืม จมลงเลยเด้ มาเด้อจ้ะเอาสะดุ้งมายกทางผุ่นเด้อค่ะยายนางบอก ผุ่นค่ะสะดุ้งเพิ่นก็เตรียมไว้เด้อจ้ะ เตรียมไว้แล้วแต่ว่าไม่มีคนยกค่ะพี่น้อง มามามาค่ะหมดเข้ามาจ้ะ
อุ้ยปลาอะไรจ๊ะ
มุดเข้ามายกยอด้วยกันนะคะ นี่รอลุ้นรอลุ้น อืมก็พอได้อยู่นี่
มันมีปลามัดพร้อมเด้
มา
ปลามันปลามันสิขึ้นมันสิเบิดแล้วมันเลยมีปลามัด
เอา ไปจะ อ่าพุ่นพุ่นพุ่นจะเทลงพื้นเด้ร้านหน่อยร้อยไปแล้วทางพุ่น
โอ้ปลามัดหลาย
อืมมันมีปลามัดพร้อมมันออกจากง่าย
อ่า
ปลามัดหลาย
เออ ปลามัดปลาดำๆเนี่ย โอ้ยไง
ตึกแป๊บเดียวนั่นนี่เนาะ
แมน แป๊บเดียวค่ะ มาถือช่วงจังหวะป่าลงน้ำละนี่
ปลาคืนเขาไม่ได้เอิ้นปลาลง
เออปลาขึ้น โอ้ยพุ่นน่ะโกดำตึบเผือบอยู่พุ่นน่ะ อ่าได้แล
อืม้
ว
มันคือตัวน้อยแท้เป็นตะ เป็นตะเขาเขียวโกนดีเหรอยายน่ะ
<laughs>
มันสิได้เข้าบ่ล่ะมัน
มึงลูกเด้อ
ไปก้อยไหมเขาเขียวโกน
ตัวเฮ็ด อ้าว
เอ้าคนหน่อยก็ได้
มันก็น่าหัวคนนี่
คนหน่อยสองเมืองป่าพี่น้อง
หัวคนนี่
ปลาจับปลา อืม
ได้จัง
เดี๋ยวดูคุณยายยกแป๊บหนึ่งก่อนยายนางเพิ่นว่าบ่หยิบดอกผ่าพะนะ
ฝุ่นมันอยู่ลุมๆตัวใหญ่มัน
ปลาขึ้นกับมันใส่แล้วนี่พี่น้อง อู้ อู้อู้อู้จับขาสะดุ้งให้คุณยายก่อน
แดดแอมแซมนี่ถือเด้หนุดแดดแอมแซมนี่ถือคักถือก็นี่
อืม
บ่ได้ถือซ้ำนี่เขาเอิ้นว่าบ่ถือ
บ่ถือกันบ่
แม่นต้องถือหลายกว่านี้
อู้
แดดแอมแซมนั่น
แดดเริ่มออกแล้วอะกำลังใจเริ่มมาแล้วค่ะท่านผู้ชม กำลังใจเริ่มมาแล
มั้นสิขึ้นเป็นเส้นบ่บรรยะบรรลังบรรยังเลยมันขึ้นเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นบ่เว้นวรรคเลยมันขึ้นคัก
ว อืม เซียนสะดุ้งเด้อจ้านี่ โอ้ยพุ่นน่ะเป็นสายอยู่พี่น้องเอ้ยอันซ้อนเด้เอาสะดุ้งเข้ามาตึกน้ำกันจ้างเนี่ย
จองที่ไว้ให้
เป็นสายเป็นสายนี่นุดกับโกสิจองที่ไปให้ค่ะ อืมอ่าอานุดจับไปให้
ปลามัด
เออ
ปลามัดปลาอีด
อืมปลามัด พี่น้องหูจักปลามัดปะค่ะ นี่คือปลามัด นี่จ้ะ มกแสบเด้อนี่ นี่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 
อู้ ยกบ่ทันหนุดเอย
โอ้ยขนาดยกมาทันได้เนี่ย
แลนออกออกข้างขางเลย
อืม กำมันแล้วนี่พี่น้อง ยกได้ยกได้ ปลาหน่อยเราจึงกินง่าย มกขายตลาดแรงเนาะอาก็จะคักนี่ อืม เอาไปเฮ็ดหยังนี่อา
เฮ็ดตรงปะเนาะ
สมปลาน้อยปลาจอม อู้ได้อีกแล้วท่านผู้ชม เทลงเทลง นี่ค่ะ ปลาเพิ่นก็มีขนาดซ้ำนี่แล้วจ้าพอดีกินแซ่บค่ะ มกเนาะ ข้าวเหนียวตุ๋ยใส่ทีนี้ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โอ้โอ้ อ่า เปลี่ยนมุมก่อน มุมทางนี้จะเห็นแขนอา
ฝนเช้าตก
บ่เห็นปลา
คันฝนตกมันบ่ค่อยถืกคันฝนเช้าตกมันสิถืก
อืม
กับแดด
อืม
ปลาซิวนี่มันสิเป็นจั่งซั้น แดดอ่อนแจนลมว่อยๆบาดทีนี้เอ้าเข้ากันเลย
โอ้ยปลาทางพุ่นพี่น้องเอ้ย ในกล่องจะบ่เห็นได้อค่ะแต่ว่าข้างนอกกล่องนี่เห็นชัดเจนเลยจ้ะ ได้ได้ได้เออ เออมุมนี้ล่ะจึงเห็นปลา
เบิ่งเนี่ย แม่งปลาอีด
อืม
ปลาอีดก็มี
มีหอดปลาอีด
แม่นเบิ่ง
แนมใส่กันแนมใส่กันจ้า มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
โอ้มันบ่น้อยมัน
เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มเข้าสะดุ้งแล้ว
หมู่น้อยหมู่น้อย
มาหมูใหญ่ๆก็จะคักเนาะอานี่ โอ้เป็นลอยไก่เลย อู้นี่เดีย โอ้จอบลังสีตัวนี้ อู้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืม กำลังมากำลังมา อ่าระวังรอกับจะพาพี่น้อง รับชมมัน ปลาเขาก่อนจ้า อืมเนี่ยมองไปทางใดก็มีตั้งแต่ ทงนา อืมปลาเข็งอ่ะปลาเข็งอยู่ทางพุ่น เขาไปอู้เขาแล้วเขาแล้วอ่ะเอาแม่เอาแม่เอาแม่ยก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 โอ้
ปลาเข็งมันคือบ่มาเข้าสะดุ้งน้อยวะ
เนาะ เออ มันเหลียวเห็นคนเหรอมาเลยบ่มาพี่
ปลากระเดือด
อืม
ปลากระเดือดของเขาเด้สะดุ้งน้อยแต่ว่าปลาเข็งบ่เข้าน้อยนักน้อยหนาค่ะมันมานำกันกับปลากระเดือดมันก็สิเข้า
มา อืม อ่ะโอเคค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปตึกสะดุ้งของคุณยายนางสะดุ้งซิ่งกะ ฝากไว้สำนีก่อนเนาะจ้าอู้ยายว่ายายว่าอย่าเฝ้าไปเห็นว่าอู้ บาดสุดท้ายกะหมานคือเก่าจ้ะพี่น้อง เมื่อกี้เห็น อาเพิ่นสะกิดขางนุดว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเพิ่นว่าพี่น้อง บาดสปิดกล้องผัดมาสำเนาะอาเนาะ อ่ะเอาอีกจักรอบค่ะ เอาอีกจักรอบอีกจักรอบ ซาใจอยากนั่งถ่ายเบิดมือหมดละค่ะ การเฮ็ดคลิปก็มีเวลาจำกัดเนาะจ้าเนาะอ่ารุ่นกันก่อนอู้ อืม อ่าโอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปกันตึกสะดุ้งหรือยกยอยุกสะดุ้งเนาะจ้า คลิปนี้เนาะก็ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ
อืมออกจ่อย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามารับชมเด้อค่ะคอยพอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ อย่าลืมรับชมคลิปย้อนหลังในเด้อจ้าพี่น้องจะได้ รู้ว่านุชกับโก ถ้าไปตึกสะดุ้งมองใดได้เนาะจ้าเนาะ นุชก็ขอบคุณคุณยายนางสะดุ้งสิ่งหลายๆเด้อค่ะที่ โทรห้องนุชม่านอัดคลิปวิดีโอแม่จ้าเพิ่นเห็นปลาหลายเพิ่นละขึ้นฮอดลานแม่ค่ะฝ้าวโทรบอก หลานมาถ่ายคลิปแม่ค่ะอู้แห่งหลายพี่น้อง แห่งยกแห่งหลายเนาะ อ่ะค่ะจึงพอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้นุชก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อจ้าค่อยพอกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
เมื่อบ่นี้บ่ไปถ่ายอีกบ่
ไปอยู่จ้า